เย้เลิกเรียนแล้วดู YouTube ดีกว่าอะฮิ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 อะฮิฮิฮิเปิดดู YouTube ช่อง DZERO ดีกว่า กดติดตาม กดกระดิ่งปรับเป็นทั้งหมด แล้วก็กดไลค์คลิปนี้ด้วยนะ เย้อะฮิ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 
อืมทุกคนวันนี้เป็นวันคริสต์มาสใช่ไหม
ใช่
ไม่ใช่มั้ง
ใช่
ใช่มาปาร์ตี้กันมาคริสต์มาสกันหน่อย
ใช่
ใช่
ว่าแต่
เออ
พี่พีอยู่แล้วพี่พี
หิวแล้วอะ
สุกยังอะพี่
เขารอกันนานแล้วนะพี่
ผมเพิ่งทำเสร็จเมื่อกี้เนี่ยอ่า
สุกยังสุกยัง
อ่ะ
เออเออ เขารอกันเป็นชั่วโมงแล้ว
อีกอันหนึ่งอ่ะอีกอันหนึ่งอ่ะ
เอาเนื้อดิบ
ชักช้า
ขออีกอันหนึ่ง
เอาอีก
เอ้ยนี่มันดิบเอาไปย่าง
เอาอันนี้มันเนื้อดีบโอ้
เออเตรียมเตรียมของขวัญมาป่ะ
เอาสเต็ก
เอามาเอามา
เอา
เอา
เอาของขวัญเราเรามาจับเราจะมาจับฉลากกันน่ะ
เอา เอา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 มา
บ้า
เออ
ผมเอามานะผมเอามา
เอามาเอามา
เดี๋ยวกินกันก่อน
แป๊บนึงกินก่อนขอกินก่อนกินแป๊บนึง
โอเค มานั่นนั่นนั่นของเรา
เอาน้ำไหมทุกคน
เอา
มีน้ำอะไรบ้างอ่ะ
เออมีน้ำเยอะมากเลยนะ
น้ำอะไรอะ
น้ำอะไรอ่ะ
น้ำเปล่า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 แล้วก็น้ำเปล่า
เอาโค้กเอาโค้ก เออ
ขอน้ำมาได้ที่หนึ่ง
<laughs> น้ำเยอะมากน้ำเปล่า
เอาน้ำใจเลยว่ะ
โอเค
ขอน้ำมาได้ที่หนึ่งแป๊บนึงขอ
เออ
แล้วเราจะจับฉลากตอนไหนอ่ะจับของขวัญอ่ะเดี๋ยวค่อยจับแล้วกัน
กินสักครู่
กินอิ่มไหม
กินก่อน
อืมกินเสร็จก่อนนะ
รอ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 
เออกินก่อน
จริงๆแล้วเนี่ย
อืม
อ่ะบาร์บีคิว
อร่อยอร่อยมากเลยอะแต่เนื้อมันขมๆมาหน่อยไม่ย่างไหม
อร่อยเนาะ
อร่อยดิ
เวยด้วย
พี่จะกินไหมเนี่ยจะกินก็รีบมานั่งรีบปิ้งย่างแล้วก็
อืม อืม
กินของดิบเอาพี่ผมกิน
มานั่ง
ว่า
ของดิบได้
เป็นปอบมั้งไง
อืม อ่ะคุณปอบอ่ะพี่ใจเย็นนะ
เอาน้ำแป๊บ
หนาวป่ะวันนี้เดือนนี้มันหนาวหนาวไหม
ไม่ว่ะ
ชิวๆนะเย็นๆพอดีพอดีไม่เชิง
เออ
เออ
เย็นไม่เชิง
หนาว
ใช่
ไม่
เย็นมาก
ชิว
หนาวมากนี่ดูใส่หมวกคริสต์มาสมาเลยนะ
ๆอ๋อโดโดโดนี่ใส่มาเหมือน
แต่คนนี้เขาจัดเต็มเลย
ไม่เห็นหรอกแว่
กันเลย
เขาใส่ใส่เสื้อคริสต์มาสมาด้วยใช่ไหม
ใช่นี่เป็นไงมาครบชุดโถ
ใส่หมวกก็พอแล้ว แล้วพี่แต่งตัวอะไร
โอ้โห
ชุดกันหนาวไงผมหนาว
ชุดกันหนาวเสื้อกันหนาว
ใช่เขาหนาว
<laughs> ชื่อกันนะโอเค
ชุดกันหนาวไงชุดกันหนาวอ่ะไม่รู้จัก
โอ้ปะจับของขวัญยัง
เอาไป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 
ปะปะใครเริ่มใครใครนี่เรามาตรงนี้ก่อน
ให้ให้ผู้อาวุโสเริ่มให้ผู้อาวุโส
คนทำบาร์บีคิวเปิดเลยครับนี่คือของขวัญของพวก
มันไม่
เออ
ไป
เรานะ
เอามา
ไปไป
มีเบอร์หนึ่งถึง
บาร์บีคิวเปิด
ใช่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 
เบอร์ห้า พี่กดเลยกดตรงนี้พี่มาครับบาร์บีคิวครับเปิด ของใคร
หมายเลขสามอ่ะพี่เบอร์สามเบอร์สาม
เบอร์สามของใครครับ
เบอร์สาม
เอ้ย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 ตั้งกล้องตั้งกล้องถ่ายรูปถ่ายรูป
โอเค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 ถ่ายให้ถ่ายให้นี่สินี่สินี่นี่สิ
ตั้งกล้องตั้งกล้อง ผิด
อันนี้นี่นี่นี่
ผิดด้านผิดด้าน
อ่ะถ่าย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 
ฮัลโหล
อ่า
เอาผิดด้าน
เอาไม่ได้ไม่ได้
อ่าผิดด้านเอาหนักก็เดิม
เออ
เออเออ
โอเคโอเค มอบนะมอบ
อ่าถ่ายรูปถ่ายรูป
แชะโอเค
โอเค อันนี้
นี่
สวยพี่
โอเคต่อไป
เย
สวย
่
เฟิร์สต่อเลย
เอาพี่เฟิร์สจับเลยพี่
เออ
เดินมาถึงทำไมล่ะ
เมาโทษที อยากกินต่อ เออ
เบอร์
เบอร์ห้า
เบอร์ห้า
เอาของหนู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 
ไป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 
เบอร์ยามาฮ่า
ใจเย็นนะ
เอ้า
อืม
เอา
แยกของขวัญ
พี่พี
ไปครับถ่ายถ่าย
เออ อันนี้นี่อ่ะอ่ะ
ถ่าย
โอเค
มองกล้องมองกล้อง
รูป
แชะโอเค
อือ
เจ
อันนี้
อื
๊
ม
หนูสู้มานะ
อืม
โอเค โอเคชุนต่อเยย
ได้เบอร์สี่
เบอร์สี่โอเคครับไปทุกคนไปห้องน้ำ
โอ้โห
คนละฉี่มาโทษ
<laughs> ไม่ใช่
เบอร์สี่ของใครครับ
ของผมครับของผมครับของผมครับอือหือ
ไปไปไปมอบมอบ
อ่ะ
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเอาของขวัญแป๊บเอ้าอ๋อนวดเมือง <chuckles> อันนี้นี่ยิ้มยิ้ม
มองกล้องมองกล้อง
เอาไม่มีใครถ่ายอ่ะไม่มีใครถ่าย
สามสองหนึ่งีแชะโอเค
ช
เอ๊ะ
อ่ะ
แจ๊ะ
ครับไปหรือสองเบอร์สุดท้าย
ไป
เบอร์หนึ่งครับเบอร์หนึ่งครับอืม
โอเคครับของผมครับของผม
โอเคครับ
โอเคครับมอบครับ มาครับมาครับ
มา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 ถ่ายตรงนี้
อ่ะยิ้ม
อี
แชะ
โอเคครับเอาไปครับ โอเคครับอุ้ย
โอเค
อันต่อไปต้องอันไหนเนี่ย โอ้เหลืออันเดียวไม่ต้องสุ่มเลยเนาะ เบอร์สองครับ
ใช่
ของใครครับ
ของใคร
ของพี่ครับ
ผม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 
มอบครับมอบครับมอบมอบครับมอบครับ
อ๋อครับ
มามาถ่ายรูปถ่ายรูป
มอบครับมอบมอบ
แจ๊ะ
เย
นี่
้
มอบเขาตำรวจครับผม
นี่นี่
ไปไปไปเปิดเปิดเปิดมาเปิดกันไปเปิดกันอยากรู้แล้วอยากรู้แล้วได้อะไรอยากรู้แล้ว
เย้เรามาเปิดกันเถอะ เอาของใครก่อน
อ้าวเปิดไปแล้วอ่ะ
พี่เอา
เปิดไปแล้วอ่ะ
อ้าว
โอเคเดี๋ยวเราเปิดเลยกันกล่องของพี่
อืม
โอ
โอ้้
โอ้
เดี๋ยวนะอันนี้อะไรอะพี่
โมเดลไงพี่
โอ้สุดยอดแล้วก็เพชรของหน่องพีแล้วก็น้ำมันอันนี้อะไรอะพี่
วันคริสต์มาสไง เอาไว้ให้ผมพี่เดี๋ยวผมจะเปิดให้
อันนี้แพงไหมแพงไหม เอ้ย
โอ้ย
ได้มอไซค์เหรอ
เป็นไง ใช่พี่ผมเอาที่เติมน้ำมันให้ด้วยเนี่ย
โอ้สุดยอดหลบหลบเลยครับของผมครับ ไปครับคนต่อไปใครเปิด
ทำไมเขาได้เขาทำไมเขาดวงดีคะ
เฮ้ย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 
อ้าวยกไปแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มาวางวางวาง
โอเคโอเคเอามาโอเคโอเค
ไปไปคนต่อไปเปิดเลยคนต่อไป
เอาหนูเปิดนะหนูเปิดนะหนู
เปิด
อ่า
เปิดนะ
เลยเปิดเลย
อ่าอ่า
ของของหนูได้ของใครนะของพี่บาสปะ
ใช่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 
อ๋อเปิดนะเปิดนะมีระเบิดปะเนี่ยพี่
ไม่มีดัก
เออเปิดเถอะเปิดเถอะ
แน่
ไม่มีนะอ๋อโอเค นั่นแหละอุ้ยหนูได้แล็ปท็อปโอ้
อ๋อ โอ้ได้โน้ตบุ๊กกลับบ้านแล้วเอ้า
โอ้
โอ้
โอเค
เย้
แล้วก็ตุ๊กตานะ
เฮ้ย
อืม
ใช่มีตุ๊กตาด้วย
ปาปาคนต่อไป
เอาใคร
มันต่อไป
เปิดเอง
นี่นี่ของเบอร์ดีกว่า
บาร์ได้ของใครของดี
ได้ของรีนะครับเดซิดู
โอเค
จึกโอ้ได้เหรียญครบอะไรบาง
ได้อะไรอ่ะ
นี่อัน
เออ
อย่าง
นี้ซื้อมาแพงเนี่ย
ครบอ่ะ
แล้วก็โอ้
เงินเดือนทั้งปี
อุ้ย
อ้าว
เอาเอาโทษโทษโทษ
แล้วได้ตุ๊กตาซันตาคลอสนะครับ
นี่โน้ตบุ๊กมาด้วยเงินเดือนทั้งปีนะใคร
ว้าว เยี่ยมเบลหินแล็ป
โอ้หนูได้
ยังไม่เปิด
ท็อปแดง
ดอกไม้ด้วยอ่ะพี่พี่บาสใส่ดอกไม้มาไม่กลัว
พี่
อ่ะพี่เปิดสิพี่
มันเหี่ยวเหรอพี่
ไม่หรอก
โอเคผมเปิดเอง
ของพี่อ่ะ
อืม
เพิ่งซื้อวันนี้ไง
ตุ๊กตา
ได้อะไรตัวเดียว้
เย ไม่เป็นไรพี่ของขวัญมันไม่จำเป็นต้องยิ่งใหญ่
โอเค
มี
เออ
เฟิร์สอะเฟิร์สเปิดไปแล้วใช่ไหม
เปิดไปแล้วอ่ะได้มากล่องได้กล่องได้ที่วางพิซซ่าได้พิซซ่าแล้วก็ไฟแช็กอ่ะ
ได้อะไรได้อะไร
ไอพี่ใน
โอ้
เหมือนมันอุปกรณ์เผาบ้านเลยเนาะ
กล่องมีอะไรอ่ะในกล่องมีอะไรอ่ะ ในกล่องในกล่องมีอะไรอ่ะ
เดี๋ยวดูในกล่องมันมีอะไร
โอ้โอเคนั่นแหละ
อุปกรณ์ทำครัวนี่
โห
ไป้าป้าป้า กลับบ้านดีกว่าเอ้ยไม่ใช่กลับบ้าน
โอ้
ของ ของโคตรเยอะ
ขอเติมน้ำมันแป๊บหนึ่งนะ
เออกลับมาละมาละเจอละมาละ
เอาเฮ้ยเอามาก่อน
เฮ้ยเดี๋ยว
เจอละ
เฟิร์สเฟิร์สเฟิร์ส
ขอลองซิพี ปึ๊บ
เอาดิพี่
แล้วจะออกทำไมล่ะเติมก่อน
แย่งไปแล้ว <laughs>
พี่มันขับได้ใช่ไหมพี่มีประกันไหมมีประกันไหม
ขับได้ดิ มีประกันสิบปีไปเลยที่สามารถเปลี่ยนรถได้รั่ว
นี อุ้ย
ออกดีๆดิ ออก <chuckles> แม่งไต่รั้วออกไปเลย
เอาเข้าลงรถเลยนี่ ไป
ๆโอ้
แต่ก็อยากสงสัยว่ากล่องของขวัญมันยัดเข้าไปในมอไซค์มันยัดเข้ากล่องของขวัญได้ไงไปทุกคนนอนดีกว่า
เอามันปิดอันนี้อะมันปิดเออตรงเนี้ย
หืม ปิดสิ
มันปิดให้
โอเคป้าป้านอนนอนเข้านอน
เอาแล้วหนูนอนไหนอะ
โซฟา
อ้าไม่เอาดิ
นี่ตรงนี้ก็ได้นี่นี่อ่ะ
ไหน โอเกินพี่ยุงกัดไม่เอา
ออมสินนอนตรงนี้ก็ได้ออมสินนี่นี่
โอ้โหพี่ปวดหลังตาย
อ่าตรงนี้ก็ได้
ทุกคน
โอ้โห
อะไร
ผมลองทำพิซซ่าแล้วกินกันไหม
เอามือ ไอ้ยกินกินกินเอ้ยไม่เป็นไร
มานอนก่อน
อ่ะเอาไปแจกจ่าย
พี่เดี๋ยวเดี๋ยวหนูเดี๋ยวอ่าอ๋ออ๋อโอเค
อ่ะตรงนี้ก็ได้ตรงนี้ก็ได้
หาที่นอนก่อนนะ
แจกจ่าย
หาหน่อยเอาพี่บาสนอนนี่ไม่ใช่เหรอ
ก็นอนเนี่ย
อ้าว
เออนอนด้วยกันไปเลยปะ
นอนด้วยกันเลย
อ้าว
เอ้า
<laughs>
พี่บาสว่าไงพี่บาสพี่บาสว่า
ก็นอนนี่แหละ
จริงไหมเนี่ย
อืมเออนอนก็ได้
อย่าเสียงดังก็แค่นั้นพอนี่
ระวังนะครับ <laughs>
<laughs>
เฟิร์สกับพีได้ที่นอนแล้วใช่ไหม
นี่เดี๋ยวนอนดู
เอ้ยพีเอ้ยด้านบนก็มีเฟิร์ส
ทีวีตรงนี้ เฮ้ย
ไป
ปิดไฟด้วยปิดไฟด้วยด้านล่าง
ไปปิดไฟปิดไฟ
เออปิดไฟไฟปิดไฟไฟปิดไฟปิดไฟ
ปิดไฟปิดไฟปิดไฟทุกคนปิดไฟ
ปิดไฟ
ปิดไฟตรงไหนวะสวิตช์บ้านไฟสวิตช์ไฟมันอยู่ตรงไหนวะบ้านมันเนี่ย
ปิดไฟหน่อยครับ
อ๋อ
เฮ้ยผมจะดูทีวีต่อ
<coughs>
อืม ป้าป้าทุกคน
ใครทำอะไร
ฝันดีฝันดี
โอ้ย
วางของขวัญไว้นี่แหละ นอนดีกว่า
อย่าเสียงดังเข้าใจไหมอย่าเสียงดังโอ้โหโหโห
เอ๊ะ กระจกแตกได้ไงวะ ตายตัวประหลาดทุกคน
โอ้ ย
ทุกคนมีตัวประหลาดด้วย
ใครใครโวยวาย อะไรเฟิร์สโวยวายทำไม เฮ้ย
ตัวประหลาด
เฮ้ยตัวอะไรมา
ไม่รู้โอ้ยเจ็บโอ้ยมันหายไปไหนแล้วไม่รู้โอ้ย
เอา เอาเฟิร์สของขวัญหาย
อืม
เฟิร์สเมื่อกี้ตัวอะไร
เฮ้ยลงมาลงมาลงมาอู้หูเจ็บไปนะ
อืม
นิดนึง
อืม
เฮ้ยดี
ของขวัญหายวะเฟิร์ส
แปลกๆว่ะของหาย
เฮ้ยมอไซค์หาย
อืม
เฮ้ย
เอ้า
กระจกแตกอีกเอ้า
เอ้าเฮ้ย
เฮ้ยอะไรวะไม่ดีเอาน้ำมาเอ้า
ฮะ
เอ้า ข้างนอกมีน้ำหยดด้วยเมื่อกี้เนี่ย
เอ้ยตื่น
ตื่นตื่นตื่น
อ๋อ อะไร
เออ
ตื่น
โอ้ย
หือ
ตื่นตื่น
ไม่จะนอนโอ้โหเมื่อคืนก็เหนื่อยจะตายแล้ว
ของขวัญอยู่ปะเนี่ยดูดิของขวัญอยู่ไหมของขวัญอยู่ไหม
ใช่เมื่อคืนก็เหนื่อยแล้ว
ของขวัญหาย
ของขวัญเลย
เนี่ย ของขวัญ
อืม
เอ้าเอ้าของขวัญหายไปไหนอะ
ของขวัญหายไปป่ะ
เออ
เอ้าของขวัญหายไปไหนอะ
ใช่มันหายไปไหนเมื่อคืนคนจะหลับจะนอนเหนื่อยก็เหนื่อย
เออเหนื่อยจะตายแล้วเมื่อคืนอะ
เฮ้ยอะไรวะ ทำไมทำไมเมื่อวานเหนื่อยเมื่อคืนเหนื่อย
เออให้ตายเถอะ ฮะ ออกกำลังกายกันนิดหน่อยช่วงนี้
เฮ้ยกล่องของขวัญหายมอไซค์หายไปด้วยอ่ะ
ของขวัญหายมอไซค์หายหมด
เอ้า
เออเมื่อกี้เห็นอะไรแวบๆเมื่อ
เลย
เอามอมอไซค์จะหายได้ไงอะเอ้าทำไมกระ
กี้ เปิดไฟลงรถด้วยเปิดไฟ
ทำไม
ไม่รู้
ลงรถด้วย
กระจกแตกอะพี่
มาดูนอกบ้านกระจกแตกด้วย
เฮ้ยพี่กี้เห็นน้ำ
เฮ้ยอะไรเมื่อกี้มันเห็นมันเห็นน้ำหยด
ด้วย
สงสัยเป็นแบบ
เออ
เหม
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ
ยแล้วมั้ง หิมะตก
อะไรวะน่ะเฮ้ย
เฮ้ย ตัวอะไรอะ ทุกคน
เฮ้ย
นั่นน่ะอะไรอ่ะนู่นน่ะ
เฮ้ย
ซานตาคลอสเปล่าเราอะฮะ
มานี่ทุกคนมานี่ทุกคนมานี่มาดูมาดูนี่มาดูนี่มาดู
ซานต้าคลอสที่ไหนขี้อ่างอาบน้ำพี่
เออเขาเขาบ้านเขาบ้าน
ดูกล่องของขวัญตรงนี้ดิ
อ๋ออะไร
เออ
นี่หายไปเหมือนกัน
หายไปหมดเลย
หายหมดเลยอ่ะ
เอ้าทำไมหายอะหายไปได้ไงอ่ะ
เป็นไปได้ยังไงกันนะ
อุ้ยตรงนี้ยังอยู่ สงสัยไม่เห็น
เอา
เฮ้ยอันนี้ยังอยู่
ไปไป
เฮ้ยไอพีไปไหนวะ
เฮ้ยพี่อะไรอ่ะนู่นน่ะโอ๊ยอะไรเอาขี้อ่างอาบน้ำเฮ้ย
เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
หยุด
เฮ้ย
หยุด
โดนไปแล้ว
เฮ้ยมันไปแล้ว
เฮ้ย
ไปแล้วทุกคน เออ
เฮ้ย
นั่นมันซานต้านี่หว่า
ซันต้าเดี๋ยวไม่
ซานต้าที่ไหนเอาขี้อ่างอาบน้ำพี่
ก็มันเอาขโมยของไปต่อหน้าต่อตาเลย
กำลังมึนเลยเพิ่งตื่นไงเพิ่งตื่นไง เพิ่งตื่นไง
เอ้าของของขวัญหาย
เอาของขวัญตรงนี้หาย
ก ก ก ของขวัญหายอะ
ไปไหน
เมื่อกี้ตัวอะไรวะ
อื
พี่ตัว
ม
อะไร
เฮ้ย
นั่นดิ
มันมาอีกแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ย
เอ้าเฮ้ยเอา
เฮ้ยตัวคิดมาหาย
เฮ้ย
อีกแล้วเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มาต้นคริสต์มาสแล้วเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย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 
ต้นไม้ฉัน มันบินไปแล้ว
หาย
พี่ไปแล้วอ่ะ
หายไปทั้งต้นเลย
ต้นไม้มันก็ไม่เว้น จิตใจมันทำด้วยอะไรกัน
เออ
พี่ต่อไปต้นคริสต์มาสในบ้านปะเนี่ย
เฮ้ย
ไปเข้าบ้านเข้าบ้าน
อะไร
ต้นคริสต์มาสยังอยู่ใช่ไหม
เป็นยังไงต้นเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเอาเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยไปแล้ว
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
ไปแล้ว ไปแล้ว
ไปแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
อะไร
เฮ้ยต้นคริสต์มาส
เฮ้ย เฮ้ยจับ
ไปไหนแล้วอะ
ในบ้านฉันมันก็เอาไป
ไอ้ไอ้ เอ้ย
อุ๊ย
โอ้ยวันงานคริสต์มาสที่เราจัดมาทั้งหมดน่ะเสียดายว่ามอไซค์เลยนะเว้ย
เหนื่อย ตีนไวมากเลย
แล้วพีไปเออหรือว่าคนที่ปลอมตัวนั่นคือพี
อุ๊ย
ไม่รู้
พี่พี่เขานอนอยู่ข้างบนเปล่าพี่
ฉันก็ไม่รู้เพราะฉันก็เพิ่งตื่นเมื่อกี้น่ะ
พี่พี่นอนอยู่ข้างบนหรือเปล่า
ใช่ พี่อาจจะนอนอยู่ข้างบนแล้วยังไม่ตื่นก็เป็นได้นะ
ดูดิ
แล้วพีหายไปไหนเนี่ย
ไม่รู้ไปข้างนอกวะ
อืม
ในตู้เสื้อผ้าปะไม่มีอ่ะ
ไปดูหน้าบ้านดิ
ต้องไปดูหน้าบ้านนะ
ไปไป เฮ้ยนี่ไม่หลังบ้าน
นั่นมันหลังบ้าน นั่นมันหลังบ้าน
อืมหน้าบ้านเพื่อน
อาๆ ๆ ๆ อา ๆ ๆ ติด ๆ ๆ ๆ
เอ้าไม่อยู่
เฮ้ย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 
เฮ้ยอะไร
โว้
อะไรผ่านเมื่อกี้
ตัวไร
อะไรพี่
เมื่อกี้มันซานต้าเปล่าเนี่ยเขา
อะไร
เฮ้ยเฮ้ย
ต้อง เขาต้องขี่กวางเรนเดียร์มาไม่ใช่เหรอ
เฮ้ย
อันนี้มันขี่แบบ
เฮ้ย เฮ้ย
ขี่ม้า
อะไรถืออะไรไปด้วยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
อะไรอ่ะ
เฮ้ย
เขา
ให้
มอไซค์
ถือน้ำมัน
มอไซ
ในฝัน
มาให้ด้วยแหละโอ้
ค์อยู่
โอ้โฮ
โอ้
อุ้ยคุณลุงซานต้าเออเขาไปแล้ว
เฮ้ย
เขาให้รถ
เอ้า
อ้าว
ไปแล้ว
ซานต้าตกม้า เอาไปแล้ว อ่ะ เอาไปแล้วเออปล่อยเขาอุ้ย
<laughs>
ทุกคนเราได้มอไซค์ใหม่
เติมน้ำมันกัน
<coughs> ใช่ เราต้องเติมน้ำมันนะ
เออดิ
เติมสิรออะไรกันล่ะอุ๊ย
เออทิ้งแม่งถังขยะนะ
เติมไงอ่ะ
คลิกขวาค้าง
นี่
พี่บาสเติมให้หน่อย
อุ้ย อุ้ยทุกคน
ว่าไงพี่
อุ้ย
อะ
มอไซค์ใหม่เว้ย
เติมเสร็จแล้ว เติมเสร็จแล้ว ไปเลย
แรงเลย
แล้วพีหายไปไหนไม่รู้
วู้ฮู้ ใหม่โอ้เจอซานต้าได้แหละ
โอ้มอไซค์ใหม่ ทุกคนไปขับรถเล่นกันโอ้ไม่รู้แล้วไม่รู้
เจ้ากี
นี่ไง
แล้วไปแล้ว
มันไปไหนแล้วนะ
อายุ
เอาดิปิดดิ
โอเคนะครับผมทุกคนขอบคุณที่ดูคลิปนี้นะครับผมก็ Merry Christmas and Happy New Year นะครับ อย่าลืมกดติดตามช่อง
เย
เ
ดี
้
ย่
Zero ช่องออม้สิน
เย
ช่องไลท์เอาช่องพีช่องไฮเฟกนะครับผมแค่นี้แหละ
ครับ
อย่าลืมกดไลค์กันด้วยนะผมขอไลค์เยอะๆนะครับ
เออครับ
แล้วก็เร็วๆนี้ก็จะมีคลิปวันปีใหม่นะผมเป็น story เนี่ย ขอคิดบทก่อนแล้วกันนะครับ
สุขสันต์วันวาเลนไทน์ครับผม
บ๊ายบายนะครับอยากให้ทำอะไรลองคอมเมนต์มานะครับผมขอกดไลค์เยอะกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับผมบ๊ายบายนะครับบ๊ายบาย
เอาวาเลนไทน์กินอะไร
บ๊ายบายครับสุขสันต์วันวาเลนไทน์ครับผม
มีเบื้องหลังผมเบื้องหลังไปดูช่องเอ็กโนเลได้นะครับนะจ๊ะดูก่อนว่ามันจะตัดลงหรือเปล่าโอเคบ๊ายบาย